ทักทายแล้วก็สวัสดียามเช้าครับ พี่น้องนะครับที่ชอบในป่าใน ธรรมชาตินะครับ <laughs> นะครับที่นี่สวนซีอนะครับ ซึ่งตั้งอยู่บ้านตะลวกนะครับตำบลจิกแดกอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ เช้านี้ก็บรรยากาศดีนะครับ ก็ยังอยู่กับผมเช่นเดิมนะครับวาวดอนนะครับ วันนี้ก็ จะพาชม สวนของผมเองครับนะครับ สวนซีอ <laughs> สวนซีอว่ามีอะไรมั่งนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือ ต้นกระถินเทพานะครับ นี่คือต้นกระถินเทพานะครับ อันนี้คือกระถินเทพา1ปีสูงประมาณเกือบ10เมตรนะครับ เป็นไม้ที่โตเร็วมากๆนะครับมากมากมากนะครับ1ปีนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือต้นยางนานะครับ นี่คือต้นยางนา ต้นยางนานี้2ปีนะครับ2ปี เพิ่งจะได้อยู่ประมาณ 2-3 เมตรนะครับ ซึ่งกระถินเทพาปลูกที่หลังนะครับ ต่างกันอยู่1ปีนะครับดูความแตกต่างกันนะครับณจุดนี้นะครับ ซึ่งกระถินเทพานี้ไปเร็วมากนะครับ ซึ่งผมปลูกไว้อยู่ตรงนี้ก็จะมีไม้อยู่หลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้คือต้นยางนานะครับ ยางนา2ปีนานี้กระถินเทพา ไม้สักก็2ปีนะครับ สักเห็นไหมครับสักสมัยก่อนเนี่ยเราปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ กล้วยก็ใกล้จะหมดอายุนะครับ กล้วยจะ2ปีนะตรงนี้ ส่วนนี้ก็พี่ใหญ่เหมือนกันครับ2ปีมะฮอกกานีนะครับมะฮอกกานีเป็นไม้ที่โตเร็วมากมาก ดู อุ้ยดูนะครับ หนูต้นใหญ่ๆถือว่าใหญ่ครับ สูงตัวนี้ก็เกือบ15 เมตรได้นะครับดู กำไม่รอบแล้วนะครับนี่ ดูกำไม่รอบนะครับปลูกไว้ตรงนี้ก็จะปลูกสลับวางกันนะครับ ในอุโมงค์ต้นไม้ของเรา <laughs> นะครับไม่ชมก็ข้าวนี่คืออุโมงค์ต้นไม้2ปีนะครับดูกำลังแตกยอดใหม่เลยดูพี่น้องดูนะครับณจุดนี้อีกประมาณ3ปีนี่จะเป็นอุโมงค์นะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้ตอนทำ ถนนเส้นนี้อยู่ที่10 เมตรนะครับ ปลูกต้นไม้ฝั่งละ2-3 แถวเกือบ3แถวนะครับ เกือบ3แถวนะครับ เกือบ3แถวของต้นไม้นะครับ อย่างนี้นะครับ มาฝั่งนี้เราดูนะครับ อันนี้คือต้นปลูกใหม่ ปีที่แล้ว แล้วก็ต้นสักนี่จะ2ปีสูงแข่งกันกับมะฮอกกานีนะครับ ไม้น่าปลูกมากว้าวป่าไม่ได้ยินแต่เสียงไหนล่ะอันนี้คือคลองไส้ไก่ของเราน้ำก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ น้ำถือว่าเต็ม นะครับณจุดนี้นะครับนี่ค่ะให้ดูชมนี่พี่เลี้ยงของเรากล้วย กล้วยกล้วยนะครับให้ดูหน้าสวนของเรา นะครับ หน้าสวนของเราดูซ้ายมือ ซ้ายมือฝั่งนี้ก็จะเป็น อุโมงค์ไผ่ซางมุนนะครับ อุโมงค์ไผ่ซางมุนเห็นไหมครับไผ่ซางมุนส่วนอยู่หน้าสวนอยากให้ดูหน้าสวน อันนี้คือขี้เหล็ก ขี้เหล็กลวกกินได้ยาวไปถึงโน่นประมาณ เกือบ100 เมตรนะครับ แล้วก็ในริมในนี้ก็จะ ของเราก็จะเป็น บริบทของไผ่ซางมุนไผ่ซางมุน1 ปีเต็มนะครับ ดูอุ้ย1 ปีเต็มนะครับ ก็จะแตกต่างมีความแตกต่างอยู่มั่งนะครับ ในจุดนี้นะครับ อย่างไผ่ซางมุนนะครับ อันนี้คือกิ่งชำ กิ่งชำตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ1 2 3 4ประมาณ5 1 ปีกิ่งชำนะครับ อันนี้คือกิ่งชำ นะครับ ในจุดนี้นะครับ แล้วเราจะไปดูอันนี้ คือเง่า อันนี้คือเง่า เง่าชำนะครับ เง่าดูเง่าเง่าเง่านี่ลำใหญ่นะครับ ขึ้นลำจริงแล้วครับ ดูกำลังแตกมาอีกแล้วเนี่ย ว้าว5 6 7แล้วครับ2 4 5 6 7นะครับ อันนี้คือเง่า เง่าจะไปเร็วมากนะครับณบริบทณจุดนี้นะครับ แล้วก็บริบทจุดนี้ ที่ผมบอกว่าเป็นอุโมงค์ไผ่ซางหมุนผมก็จะเป็นห้องเรียนรู้ <laughs> นะครับ บริบทไผ่ซางหมุนนะครับ ขวามือเราจะปลูกให้เป็นคู่กับไม้ป่าเขาเรียกไม้สักเห็นไหมครับ โอ้สักทองสักทอง จะปลูกเว้นช่วงการทิ้งกันประมาณ2 เมตรกว่าๆนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ถัดมานี่ก็จะเป็นนี่ก็มะฮอกกานีนะครับ ปีเดียวกันทั้งหมดนะครับ อันนี้ลงพร้อมกันเลยนะครับ เป็นห้องเรียนใหญ่ อันนี้คือไม้แดง นี่คือไม้แดง ปลูกห่างจากไม้ไผ่ประมาณเกือบ2 เมตร เมตรกว่าๆลงมานี้ก็จะเป็นไม้แดงเราจะปลูกทุกต้น เราจะปลูกใส่นี่พระเอกเราเลย <laughs> นี่ครับนี่ครับผักหวานป่าดูดูดูเอ้ยดูยอดดูยอดกำลังสวยครับกำลังสวยในจุดนี้ในจุดนี้นะครับ เดี๋ยวจุดหน้าเดี๋ยวค่อยไปชมกันใหม่นะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ บ่าวดอนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ